โอ้
นี่กำลังได้ปลาเนี่ยนี่
ได้หลายเนาะ
ได้หลายได้หลาย
ได้หลายได้พี่น้องเอ้ยนี่ปลา
ปลากำลังถือ
ปลากำลังถือเด้อพี่น้องปลากำลังมา ปลาถึงว่าเล่นน้ำ ของลุงเดียมันก็ได้พี่น้อง
ข้าวแรกจักโมงก่อน ต้องไหนก่อนต้องไหนก่อน
ลุงยงอีสาน Channel เด้อพี่น้องเด้อ
ร้านที่แล้ว
ไปเบิ่งติดตามชมไปเด้อ
ไอ้เหี้ยจะออกข้าววะนี่
ออก
เขาออกคือเก่าละ ร้านที่แล้ว
วานละพี่น้อง วานละพี่น้อง น้ำไหลแห้งเด้อ
กำลังขึ้นมาแล้ว อ้าว
โอ้ พี่น้องเอ้ยโอ้ ครับครับพี่น้อง ได้อีกแล้วเด้อนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง คือโอ้อันนี้หอบมาเลยเด้อนี่หอบมาเลย
หอบมาเลยหอบมาเลย
อันนี้หอบมาเลยนี่ พี่น้องโอ้
คือมูมันมากเลยพี่
ปลาเขา
หลายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เป็นปลาขาวไปในอ่อนงาม
บ้าน
ฟองนึงพี่น้องเจ้านี่โอ้
ไปนอนมาถือว่าได้ไป
โอ้
ตาย
บาทละกิโลคนเด้อพี่น้องนี่ บาทละโลละโลพี่น้องบาทละโลกว่า
โอ้ยไปเขียนหน้าวันนี้ ลดราคาตายจน
มวนพี่น้องเพิ่นมวนเพิ่นว่าหาปลาหาหยัง
พี่ก็ถือเลยบ่
เออ ถือตัวงูหน่อย
หลายพี่น้องหลาย ตึกพ่อสองสามเที่ยนี่พี่
กินบ่เบิด
โอ้ยกินบ่เบิดเลย มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานมาตึกแหเลยเนาะมื้อนี้
พุ่นละสวยพุ่นละอันสิไปอยู่
อ๋อเพิ่น
กันมันกันบ่มันก็บ่ไป
ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเพิ่นไปมาตึกแหยามมื้อเช้าพอได้ไปกิน ซะก่อน
บ่ได้ตึกโดนเด้ปลาน้ำไหลนี่จักหน่อยน้ำมาแห้งตึกบ่ได้
อ๋อคือได้แต่ซ้ำนี่มันเถาะ
แม่น น้ำมาหลายก็บ่มีหม่องว่านแล้ว
อันน้ำมาหลายนี่ว่านบ่ได้
บ่ได้แล้วไหลแห้ง
พี่น้องเพิ่นว่าน้ำ ไหลแห้งซ้ำนี่กำลังว่านได้ แหเพิ่นเป็นแหเอ็นเด้อพี่น้องแหเอ็น แหยาว เป็นแหมันหมานล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าหาอยากหากินเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานล่ะพี่น้องหาอยากหากินที่น้ำย่ำน้ำมาเพิ่นก็หากินจังซี่ล่ะ